สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าตอนนี้นั้นแอดได้ความเคลื่อนไหวที่มันชัดเจนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วจ้า เมื่อทางแบบว่า OP ที่เคยไปร่วมงานกับน้องลิซ่าในวันก่อนนั้นนะจ๊ะ ได้ออกมาเปิดเผยบทความใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงานกับน้องลิซ่ากันล่าสุดกันแล้วมีความตื่นเต้น แต่ว่าเป็นภาษาจีนนะแอดก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะยังไงหรอเป็นคนจีนที่โดนจ้างไปหรือเปล่า แต่ว่าก็น่าจะทำงานในเกาหลีนะเพราะล่าสุดก็ยังไม่เห็นน้องลิซ่าของเรานั้น บินออกจากเกาหลีหลังจากที่ไปเกาหลีล่าสุดอะเนาะซึ่งบทความตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่า Oh my god ไม่มีใครบอกฉันเลยว่างาน fitting ชุดครั้งนี้คือสำหรับลิซ่าเหรอ วันนี้เนี่ยฉันทำงานกับลิซ่าไป 8 ชั่วโมงอะขิงข่าตะไคร้หนึ่งกลุ่มได้อยู่กับน้องลิซ่าแทบจะทั้งวันและอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วเขาบอกต่อว่าบริษัทเนี่ยแจ้งฉันมาเรื่องการ fitting ชุดให้กับลูกค้า แจ้งล่วงหน้าไม่นาน มีความกระทันหันด่วนนิดนึง จู่ๆเนี่ยก็ได้งานนี้เป็นงานสำหรับศิลปิน ซึ่งข้อกำหนดคือส่วนสูงใกล้ๆกันและผอมพอๆกับฉัน ก็คือเขาน่าจะตัวเล็กพอๆกับน้องลิซ่าอะไรแบบนี้อ่ะขิงอีกหนึ่งกลุ่มมีตัวใกล้กันอีกนะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกต่อว่าคิดอยู่นานว่าเป็นใครกันแต่ก็นึกไม่ออกเลย พอไปถึงกองถ่าย พวกเขาก็บอกฉันว่าเป็นลิซ่าจ้า Oh my god จะร้องลิซ่าเนี่ยนั่งข้างๆฉันอ่ะขิงอีกหนึ่งกลุ่ม <laughs> อันนี้แอดอิจฉาส่วนตัวนะถึงบอกอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะอ่านต่ออ่านต่อเขาบอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็กินข้าวไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยอะไรก็ว่าไปแล้วเขาก็พูดด้วยความตื่นเต้นต่อว่าฉันเนี่ยแทบไม่ได้จะหายใจเลยจ้า เธอลองชุดไปประมาณ 5 ชุด และก็เริ่มถ่ายงาน ฉันไม่กล้าหายใจเลย ตอนอยู่ข้างๆเธอเนี่ยพอเสร็จงานแล้วก็ได้เล่นกับน้องหมาด้วย แต่ก็วงเล็บนะไม่รู้ว่าหมาของใคร ซึ่งเขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปน้องหมามาไม่รู้ว่าใช่น้องเลิฟหรือเปล่าเนาะเขาก็บอกต่ออีกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความลับสุดยอด ฉันเลยไม่มีลายเซ็นหรือรูปของเธอ แค่อยากจะเก็บความทรงจำในการทำงานกับ pop star ระดับโลกเอาไว้ ฉันคู่ควรกับเรื่องนี้ได้ยังไงกันนะ ช่วยตั้งตารอ product ตอนเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยนะ เธอลิซ่าเนี่ยดูสุดยอดมาก ก่อนไปเธอบอกด้วยนะว่า ขอบคุณที่มานะคะ ขอร้องลาลิซ่า คุณเรียกฉันมาได้ตลอดเวลาเลยโอ้โห ขิงอีกหนึ่งกรบ ฉันรักงานตัวเอง ฉันโดนซื้อตัวมาเจอลิซ่าได้ นู่นนี่นั่นนะจ๊ะ ซึ่ง OP เนี่ยก็โพสต์ใน IG พร้อมกับเพลงลาลิซ่าอะไรก็ว่าไป ซึ่งก็เอามาไม่ได้เนอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ทุกคน ปิดท้ายไปด้วยอีกประโยคนึงที่ขิงไปอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะบอกว่าเสร็จงานแล้ววันนี้มีความสุขจัง <laughs> หมั่นไส้แทบจะอยากกระโดดตบเอ้ยไม่ใช่เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าเหมือนกันเราก็ต้องกระโดดไปกอดเขาสิจ้าเออไปกระโดดไปแบบดมกลิ่นที่เหลืองหลงเหลืออยู่ในอากาศที่อยู่รอบตัวเขาของน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะจ๊ะดูไอตอนนี้ก็เริ่มน่ากลัวแล้วไม่ยอกกันเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆว่ามีภาพเอาหงอาหารต่างๆอยู่ในกองถ่ายซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยคาดเดากันไปว่าอาจจะเป็นการถ่ายงานอาหารนู่นนี่นั่นหรือเปล่า แต่พอแอดดูชุดที่เขาเนี่ยถ่ายมาเนี่ยสีชมพูอันเนี้ยเอาอันตรงกลางก็พอไม่ดูอันอื่นนะทุกคน ชุดมันไม่น่าจะมีความทำอาหารเป็นไปไม่ได้เลยอาจจะเป็นงานอื่นๆที่มีความไซฟงไซไฟหรือเปล่า ดูชุดมันจะมีความเป็นการ์ตูนหรืออะไรแบบเนี้ยหรือน้องลิซ่าของเราจะทำงานเกมหรือว่า งานอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมานั่งลองดูกันนะจ๊ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับชุดที่วางอยู่บนโต๊ะณตอนนี้ซึ่งเขาบอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยลองไปถึง5ชุดถ้าดูแวบๆก็จะเห็นชุดนี้เด่นที่สุดใช่ปะล่ะแล้วแบบเอ๊ะมันยังไงกันนะเหมือนชุดแบบตัวการ์ตูนอะไรบางอย่างเป็น cover หรืออะไรหรือเปล่ามันน่าสนใจตรงนี้นะจ๊ะก็อาจจะเป็นแบบ part ใหม่ๆของน้องลิซ่าที่แบบแต่งคอสเพย์แบบเต็มยศไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ นี่แหละให้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับแอดก็เอามาฝากกันเนอะยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะแล้วขอแปะท้ายไปอีกนิดนึงเรื่อง Spotify กันอีกสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะว่าตอนนี้ Weekly Top Song ของประเทศไทยในส่วนของ Spotify เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าน้องลิซ่าของเรานั้นตำนานก็คือตำนานตลอดไปนั่นเองนะจ๊ะเพราะเพลง ลาลิซ่าและเพลง Money ซึ่งออกมานานกว่า 2 ปีแล้วเนี่ยก็ยังคงติด top ในประเทศไทยอยู่เสมอแบบไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ติดทุกชาร์ตจริงๆนั่นเองนะยังไงก็ช่วยกันปั่นวิวกันต่อไปนะจ๊ะจะได้ถึงพันแสนล้านวิวกันไปเลยโดยเฉพาะ YouTube ด้วยอีกช่องทางด้วยนะจ๊ะบวกพูดอีกรอบนึงนะชวนอีกรอบนึงแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปน่ารักของลิลลี่ตัวน้อยคนหนึ่งที่เขาเนี่ยก็พูดชัดเจนยังไงกันบ้างไปฟังกันเองนะจ๊ะฟังแล้วก็ชื่นใจได้ลิลลี่ตัวจริงแล้วก็กรีดเลือดออกมาเป็นลิลลี่แน่ๆแบบอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะอ่ะไปฟังกันเลยปิดท้ายคลิปนี้ยังไงขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
อ๋อหนูอยากเป็นพี่ลิซ่าก็คือ
ไม่อยากเป็น
ไม่
blackpink
ไม่อยากเป็น blackpink อยากเป็นแต่พี่ลิซ่าโอเค
<laughs>